สวัสดีครับ การเดินทางท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติ ตามหานกสวยๆของพวกเรา ก็จะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ โดยครั้งนี้เราจะไปกางเต็นท์นอนกันที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับ สำหรับการเดินทางมาอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ของพวกเรา ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้วครับ กับการตามหานกป่านกแก้วนะครับ เราติดใจดอยอินทนนท์นะครับ เพราะว่ามีนกสวยๆให้เราถ่ายมากมายเลยนะครับ ครับ เราเดินทางออกจากบ้านประมาณสายๆ9โมงนะครับ เรามาถึงอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ประมาณบ่าย3โมงกว่านะครับ เราก็ติดต่อขอกางเต็นท์ที่ที่ทำการอุทยานนะครับ แล้วเราก็เข้ามากางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ดงสนนะครับ โดยวันที่เราไปนะครับก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ เราเลยได้กางในศาลาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เป็นช่วงนี้นะครับฝนตกนะครับ ก็กางในศาลาก็จะไม่เปียกฝนนะครับ เราก็มากางเต็นท์ Vidalido ของเราเช่นเคยครับ พอเรากางเต็นท์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รีบไปอาบน้ำอาบท่ากันแต่ตอนบ่ายเลยนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเย็นกว่านี้ไปก็จะยิ่งหนาวอาบน้ำยากนะครับ ครับหลังจากที่เราอาบน้ำก็เสร็จนะครับ เราก็มารับประทานอาหารเย็นกันหน้าเต็นท์นะครับ โดยอาหารเย็นของเรามื้อนี้ครับ เราก็ซื้ออาหารใต้มากินกันนะครับผม ก็เป็นอาหารที่เราชอบนะครับ เรานั่งรับประทานอาหารเย็นกันหน้าเต็นท์นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกรอบเต็นท์นะครับ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกดีนะครับ อากาศเย็นสดชื่นนะครับ นั่งกินกันไปคุยกันไปแบบสบายๆสไตล์ของพวกเราสองคนนะครับ เรากินมื้อเย็นก็เสร็จนั่งเล่นหน้าเต็นท์สักพักเราก็เข้าไปในเต็นท์นะครับ แล้วก็เตรียมตัวไปแปรงฟันเข้านอนกันเลยครับผม อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะครับ เราตื่นกันมาตั้งแต่หัวมืดเหมือนเดิมนะครับ มาทำกาแฟ ขนมปังไส้กรอกกินกันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะเตรียมตัวออกไปถ่ายนกกันที่อ่างกานะครับผม เรามาถึงอ่างกาช่วงเช้ามืดนะครับ เราก็เดินหาถ่ายนกบริเวณอ่างกานะครับ ในบริเวณอ่างกานี้ครับก็มีอากาศที่เย็นสบายนะครับ ค่อนข้างหนาวนะครับ เป็นบรรยากาศที่เขียวขจีนะครับ มาสูดอากาศสดชื่นแบบนี้ครับ ก็มีความสุขดีมากครับ นกตัวแรกที่เราเจอที่อ่างกานะครับ เขาก็คือนกปีกสั้นสีน้ำเงินนะครับผม เขากำลังสร้างรังแล้วก็หาอาหารมาป้อนลูกอยู่นะครับ ก็เป็นความโชคดีของเรานะครับ ที่ได้เจอรังเขาแล้วก็ได้เห็นเขาป้อนลูกนะครับผม นกที่เชื่องนะครับ ประจำยอดดอยอินทนนท์นะครับ ก็คือนกกระรางหัวแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเชื่องนะครับ เดินอยู่ตามพื้นดินหากินกับผู้คนนะครับ ผมเป็นนกที่เชื่องนะครับ ใครมาที่ยอดดอยอินทนนท์นะครับ ก็จะเจอพวกเขาครับ เดินหากินอยู่ตามพื้นนะครับ เป็นนกที่เชื่องมากครับ แล้วก็เราก็ชอบเจ้าตัวนี้มากครับ เพราะว่าทำให้เรามีความสุขที่ได้เห็นเขาหากินนะครับ นกน่ารักน่ารักนะครับ ประจำยอดดอยอินทนนท์อีกตัวหนึ่งนะครับ เขาคือนกศิวะหางสีตานะครับ สองตัวนี้ครับเขาก็จะจูจีกันอยู่นะครับ เป็นภาพที่น่ารักมากนะครับ แล้วก็พวกนกศิวะนี่ก็เป็นนกที่เชื่องอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ออกมาหากินแล้วก็ออกมาโชว์ตัวให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะครับ เป็นนกที่เราชอบและประทับใจอีกตัวหนึ่งเลยครับ ครับมาถึงนกพระเอกประจำยอดดอยอินทนนท์นะครับ เขาคือนกกินปลีหางยาวเขียวนะครับ ใครที่มายอดดอยอินทนนท์นะครับ ก็หมายปองที่จะได้ถ่ายเจ้านกกินปลีหางยาวเขียวตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นนกที่มีสีสันสวยงามมากนะครับ รับรองครับใครที่ได้เจอครับ ก็ต้องประทับใจในความสวยงามของเขาอย่างแน่นอนครับ นกประจำดอยอินทนนท์อีกตัวหนึ่งนะครับ เขาคือนกมุ่นรกหัวน้ำตาลแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเคลื่อนที่ว่องไวนะครับ ถ่ายยากครับ เพราะอยู่ในที่มืดนะครับ แต่ก็สวยงามมากครับ นกอีแพรดท้องเหลือง เป็นนกที่เคลื่อนที่ว่องไวนะครับ แต่ตัวเล็กๆน่ารักนะครับ สีเหลืองสดใสมากครับ นกสีสันสวยงามอีกชนิดหนึ่งของดอยอินทนนท์นะครับ เขาคือนกพญาไฟคอเทานะครับ ก็เราจะเจอพวกเขาได้ทั่วบริเวณดอยอินทนนท์นะครับ ไปที่ไหนๆเราก็จะเจอนะครับ เป็นนกที่สวยงามครับ ชอบอีกตัวหนึ่งครับ สำหรับนกที่เราถ่ายยากที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะครับ แต่ครั้งนี้ครับเราเจอพวกเขาบ่อยมากนะครับ เขาคือนกติ๊ดแก้มเหลืองนะครับ เป็นนกที่ว่องไวนะครับ เคลื่อนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะครับ หากินไปเรื่อยๆนะครับ ครั้งนี้นะครับเรามีโอกาสได้เจอพวกเขาอยู่หลายครั้งหลายคราวนะครับ เราเลยสามารถเก็บภาพเข้ามาได้นะครับ ก็เป็นครั้งที่รู้สึกประทับใจมากครับ ที่สามารถถ่ายภาพเจ้านกติ๊ดแก้มเหลืองนี้ได้นะครับ ดีใจมากครับที่ได้เจอพวกเขาครับ นกเสือแมลงปีกแดงนะครับ ชอบหากินไต่ตามต้นไม้นะครับ ก็เป็นนกที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เขามาหากินแล้วก็เข้าใกล้กับพวกเรานะครับ เป็นนกที่เราชอบและประทับใจครับ นกมุ่นรกตาแดงนะครับ ก็เป็นนกอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มาที่ใดเราก็ต้องถ่ายนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมาให้เราถ่ายรูปตลอดเวลาเลยครับ เจ้านกกาฝากสีเรียบนะครับ ก็จะหากินลูกไม้เล็กๆอยู่นะครับ ก็เป็นนกเล็กๆน่ารักนะครับ ในบริเวณลำน้ำของน้ำตกนะครับ เราก็ได้พบกับนกเขนเทาหางแดงนะครับ แต่เป็นนกเขนเทาหางแดงตัวเมียนะครับ เราไม่ได้เจอตัวผู้นะครับ แต่แค่นี้เราก็ดีใจนะครับ เพราะว่าเขาก็เป็นนกชนิดใหม่ของพวกเราครับ นกหางรำหลังแดงนะครับ ก็เป็นนกชนิดใหม่ของพวกเราเช่นกันครับ เป็นนกที่มีสีสันสวยงามมากครับ นกหัวขวานจิ๋วท้องลายนะครับ เป็นนกเล็กๆนะครับ ถ่ายยากนะครับ ได้มาแค่ภาพเดียวเองครับ นกประจำยอดดอยอินทนนท์นะครับ อยู่บริเวณยอดไม้นะครับ เขาคือนกโพระดกคางเหลืองนะครับ ก็มีสีสันสวยงามอีกชนิดหนึ่งครับ และนกที่เคลื่อนที่หากินตามป่าไปเรื่อยนะครับ เขาคือนกปีกลายตาขาวนะครับ ก็จะหากินตามป่ามาเป็นระยะให้เราถ่ายนะครับ นกชนิดใหม่ที่สร้างความประทับใจให้เราในครั้งนี้มากที่สุดนะครับ เขาคือนกเสือแมลงหน้าสีตาลนะครับ เป็นนกชนิดใหม่ครับที่ตัวเล็กๆน่ารักนะครับ เป็นสีสันที่สวยงามและก็เป็นนกที่เราประทับใจที่สุดในทริปนี้ของเราเลยครับ ครับสำหรับคลิปเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์กางเต็นท์ดงสนตามหานกสวยๆของพวกเรานะครับ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับผม